สวัสดีครับ ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนช่วงเย็นๆครับ ตอนนี้ก็เวลา 18 นาฬิกาครับ ของวันศุกร์ที่ 15 เดือนสิงหาคม 2568 ครับ ผมมาพร้อมกับท้องฟ้ามืดครึ้มแล้วก็มีฝนปรอยๆลงมาครับ ก็ตกไม่เยอะครับที่บ้าน ดินยังแห้งอยู่เลยครับ แต่ที่ทำงานตกลงมาประมาณช่วง 4 โมงเย็นครับ 16 นาฬิกาครับ ตกหนักพอสมควรครับ จนน้ำขังครับ แต่ว่าพอมาถึงบ้านก็ตกปรอยๆครับ พอเป็นละอองฝนแค่นั้นแหละครับ รายงานสภาพดินฟ้าอากาศเรียบร้อยก็มาดูสภาพสวนต่อครับ <laughs> สวนก็จะเขียวๆนะครับ พอได้เม็ดฝนลงมา ตรงนี้ต้นฟักครับ ก็กำลังโตครับ โตเร็วมากครับ จะเลื้อยแล้ว แต่ผมยังไม่ได้ทำค้างเลยครับ ไม่รู้จะทำค้างแบบไหนครับ ตรงนี้ก็จะมีโถส้วมครับ เปลี่ยนโถชักโครกใหม่ครับ เอามาตั้งไว้ในสวนครับ นี่อีกต้นนึงครับ ต้นฟัก เอามาซุกไว้ตรงนี้ ผักก็เดิมๆนี่แหละครับ ก็กำลังเขียวงามครับ คะน้าใบกำลังอวบกำลังกินเลยครับ ตอนนี้กำลังกรอบ ถ้าแก่ไปกว่านี้ก็คงต้อง หนังจะเหนียวครับ เนื้อจะเหนียวครับ <laughs> ก็คงกินไม่อร่อยครับ ก็ต้องผักก็ต้องกินช่วงที่กำลัง เขาเรียกอะไร ขบเพาะ ไม่ใช่สิ กำลังอ่อนๆอยู่นั่นแหละครับ ก็คือยังไม่แก่ครับ ถึงจะกินอร่อยครับ ผักบุ้งก็เหมือนกันครับ นี่ก็เริ่มจะแก่แล้วครับ สังเกตดูก้านครับ เขาอาจจะไม่สมบูรณ์เหมือนที่เขาปลูกขายครับ ต้นไม่ค่อยอวบครับ ถ้าตัดไปผัดก็ต้องผ่าครับ ผ่าเป็นชิ้นบางๆเล็กๆครับ เขาเรียกว่าอะไร ทำเป็นเส้นๆครับ เอาไปผัดก็จะเคี้ยวง่ายหน่อยครับ ถ้าผัดแบบทั้งต้นทั้งดุ้นแบบนี้ก็จะกินลำบากนะครับ ถ้าต้นเขาไม่อวบ เขาก็จะเหนียวครับ พูดถึงผักบุ้งครับ กำลังมีดอกครับ บานชื่นตรงนี้ เริ่มจะทยอย ถึงแม้ว่าต้นจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ดอกไม้ ขอให้มีดอกมีสีสันออกมา แล้วก็ชื่นชมได้ทั้งนั้นครับ ตรงนี้ก็ยังสีแดงแพรวๆอยู่ครับ ผสมกันหลายๆสีครับ ดูแล้วก็สดชื่นครับ ถั่วฝักยาวก็กำลังจะเลื้อยครับ พูดไปพูดมาทำไมเสียงผมเหมือนจะแหบๆครับ <laughs> เหมือนจะคอแห้งครับ ตรงนี้เป็นแตงครับ มีลูกเยอะเหมือนกันครับ มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ครับ ก็ไม่รู้ว่าร่วงไปมั่งหรือเปล่า บางลูกก็ไม่สวยครับ เป็นคอลอเคแลครับ บางลูกก็กลมๆครับ บางลูกก็สวยอยู่ครับ ตรงนี้ก็สวยครับ ยาวๆ ตรงนี้ก็เริ่มสวยครับ แต่ตรงนี้ก็คือเป็นจุดเกิดเหตุครับ ที่แตงผมหายครับ <laughs> ไม่รู้หายไปไหนครับ ยังหาคนขโมยไม่เจอครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ก็แตงเรามีเยอะครับ หายไปแค่ลูกสองลูกก็ไม่มีผลอะไรครับ ก็ไม่ต้องไปสืบสาว ไม่ต้องไปแจ้งความอะไรให้วุ่นวายครับ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มแล้วก็มีลมอย่างเดียวครับ แต่ว่าฝนก็ไม่เต็มใจตกเท่าไหร่ครับ ตกกระปิดกระปอยครับ ดูใบองุ่นผมครับ แทบจะไม่เหลือสภาพครับ ก็คือพรุนไปหมดครับ นี่ครับ เหลือแต่กาง <laughs> อีสานเขาเรียกว่าเหลือแต่กางครับ เหมือนกับเนื้อใบไม่มีครับ เหลือแต่ซาก เหลือแต่โครงครับ ผมก็ต้องเดินไปหาไก่นั่นแหละครับ ตอนนี้กำลัง นี่ครับ กำลังเรียกร้องความสนใจครับ สามตัว พ่อแม่ลูกครับ พ่อโจรแม่กุมภา น้องเมษาครับ กระวนกระวายใหญ่ครับ พอไม่ได้ออกครับ ต้องได้ออกครับ พอออกมาแล้วก็ นี่แหละครับ ก็เรียกกันกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กครับ ตามภาษาไก่ไม่รู้จิกอะไรครับ หญ้าก็จิกจนเหี้ยนไปหมดเลยครับ ปงบ่ทันครับหญ้า <laughs> ใบงอกไม่ทันครับ หญ้า ไก่จิกเก่งมากครับ นี่ครับ จิกแบบเอาจริงเอาจังครับ รู้สึกว่าจะชอบมากครับ อาหารก็มีให้กินครับ แต่ว่ารู้สึกว่าจะพิศวาสหญ้าเยอะพอสมควรครับ นู่นครับ ข้าวก็ เหลือแต่เม็ดข้าวโพดครับ ส่วนเม็ดข้าวเปลือกก็ หายไปหมดคงเลือกกินครับตอนนี้ แต่ถ้าหิว หิวมากๆ หิวจน แสบท้องแสบไส้เขาอาจจะ กินไม่เลือกครับข้าวโพดก็ไม่เหลือครับ แต่นี่น่า จะมี กินแบบ ไม่ได้อดครับก็เลย จะเลือกเลือกหน่อย เดี๋ยวจะกวาดทำเป็นปุ๋ยดีกว่าครับ ให้เขาหมักอยู่ในนั้นนะครับ เมื่อวานเขาขุดหลุมตรงนี้ครับ ตรงต้นกล้วยครับ วันนี้เขาก็กลบให้เรียบร้อยครับ <laughs> นี่ครับมองไม่เห็นหลุมแล้วครับ หลุมอยู่ตรงนี้ครับ เมื่อวานเป็นหลุม ยังเป็นหลุมดำอยู่เลยครับ มาวันนี้เขากลบให้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวขุดเดี๋ยวกลบครับไก่ คงไม่มีอะไรทำครับ ว่างๆก็ ขุดดินเล่นซะงั้นครับ ขุดเสร็จก็มากบครับ วันนี้เขาอยู่ด้วยกันครับ3 ตัว น่าจะอร่อยครับหญ้าตรงนี้ <laughs> คงปล่อยได้แค่ช่วงเวลาสั้นๆแค่นั้นครับ เพราะว่าบรรยากาศไม่ค่อยดีครับ ฝนก็ มีละอองเม็ดฝนปล่อยๆครับ เดี๋ยวเขาไม่สบายครับ เดี๋ยวก็คงจะมืดแล้วครับ เพราะว่า6 โมง เศษๆแล้วคงจะไม่นานครับ ก็คงมืด เดี๋ยวผมก็ต้องเข้าบ้านครับ ผมก็ไม่อยากเดิน ทะเลถลายไปไหนไกลแล้วครับ วันนี้ อยู่ใกล้ๆไก่นี่แหละครับ คอยมองไม่ให้เขา คลาดสายตาครับ คงไม่ต้องทำอะไรเยอะครับ กลับมาถึงบ้านเย็นก็ มาชื่นชมบรรยากาศมาอยู่กับไก่ มาผ่อนคลายอารมณ์อยู่แค่นี้แหละครับ ขี้เกียจเดินเข้าไปเยอะครับ เดินเยอะก็เจองานเยอะครับ <laughs> อาจจะไปเจอนู่นเจอนี่ทำให้เราต้องคิดว่าจะต้องทำอันนู่นอันนี้ครับ ตอนนี้ก็ หยุดไว้ก่อนครับ ก็คือพักใจอยู่ตรงนี้ก่อนครับ อยู่ในบรรยากาศที่เรา กำลังพิศวงกำลังชื่นชอบอยู่นี่แหละครับ ช่วงเวลาสั้นๆครับ ก่อนที่จะมืดครับ กำลังเขียวครับดอกไม้ สร้อยสายเพชรครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ตรงนี้ก็อยู่สภาพเดิมครับ แมงลัก watercress ผักชีฝรั่งครับ มะนาว กล้วย สุมกันอยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> แล้วก็ ต้นเหลียงครับ ใบก็เหลืองครับตรงนี้ ก็ต้องรอให้เขาโตกว่านี้ครับ แตกพุ่มมียอดอ่อนๆมา แล้วก็เอาไปผัดกินครับ ก็อร่อยครับใบเหลียง มะเขือ เริ่มจะมีลูก ออกลูกไม่ทันครับ ออกมาพอโต ขึ้นมาปุ๊บผมก็เด็ดไปกินปั๊บเลยครับ ก็เลยโตไม่ทันครับ ไก่มาทางนี้เลยครับ ผมจะไม่ค่อยให้เขาเข้ามาทางนี้เท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันมี ต้นผักกูดครับ เป็นป่า ผักกูดผมอยู่ตรงนี้ครับ ก็จะให้เขา อ้อมไปตรงนู้นครับ เจอหอยครับเขาก็จิกกินครับ หอยทากครับ ก็เป็นวิถีชีวิตของไก่ครับ เขาก็หากินตามธรรมชาติครับ เจออะไรกินได้เขาก็กินครับ เราจะไปห้ามเขาคอยเลือกให้เขากินก็ไม่ได้ครับ เพราะว่ามัน เป็นธรรมชาติให้เขาหากินเองเขาก็ ต้องตามใจเขาครับ แล้วแต่เขาจะเจออะไรแล้วก็จิกกิน เราจะไปคอยกำหนดยืนสั่งการชี้นิ้ว สั่งให้เขากินอันนู้นไม่ให้กินอันนี้ก็คงไม่ได้ครับ ไก่เขาก็คงไม่ฟังครับ หน้าที่ของเราก็คือ ดูเข้าไปตามวิถีธรรมชาติที่เขาเป็นนั่นแหละครับ ดีที่สุดครับ <laughs> จะได้ไม่เครียดครับ เราต้อง มองอะไรให้เป็นธรรมชาติครับ มองให้เป็นแบบที่เขาเป็นนั่นแหละครับ ไม่ต้องไปฝืนอะไรมากครับ ดูพ่อโจ้นครับ ไปนู่นเลยครับ แตกแถวครับ <laughs> ทิ้งลูกเมียไว้ตรงนี้ครับ ตัวเองก็ ไปหากินที่อื่นครับ หน้าที่ของผมก็มีแค่นี้นะครับ ก็คือมาเดิน ดักไก่ครับ ดักหน้าดักหลังครับเอาพ่อโจรหายไปไหน เพื่อไม่ให้ไก่ออกนอกลู่นอกทางครับ พ่อโจรมานี่เลยครับ เปิดเส้นทางใหม่ครับ กรงที่ทำไว้ตรงนี้ก็ยังไม่คืบหน้าไปไหนครับ ยังอยู่เหมือนเดิมครับ <laughs> ยังแค่วางเป็นโครงร่างไว้เฉยๆครับ บ่อตรงนี้ก็ยังรกๆครับ ก็ค่อยๆปรับปรุงไปครับทำสวนแบบ ไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรครับ ช่วงที่ไก่เขาคุ้ยเขี่ยตรงนี้ก็ เดี๋ยวผมจะไปกวาดพื้นเล้า ให้เขาดีกว่าครับ จะได้ สะอาดสะอ้านครับ ว่าจะไม่เข้าไปตรงดง ต้นผักกูดก็ขี้เกียจห้ามนะครับ แล้วแต่ครับตรงนั้นมันมีกองเศษใบไม้ เดี๋ยวให้เขาเขี่ย คุ้ยเขี่ยหากินให้หนำใจก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมาต้อนเข้าเราครับ ลมพัดมาเย็นๆครับช่วงนี้ บรรยากาศชื่นฉ่ำด้วยละอองฝนครับ มีลมพัดมาก็ชื่นใจครับ มากวาดพื้นเล้าไก่ดีกว่าครับ รอให้ไก่เขาเข้ามานอนจะได้เดินโล่งๆเท้านะครับ <laughs> ไม่เหยียบขี้ตัวเองครับ 18 นาฬิกา 23 นาทีแล้วครับตอนนี้ ฝนก็เริ่มโปรยปรายลงมาแล้วครับ ไก่ก็ยังเพลิดเพลินอยู่กับการเขี่ยครับ คุ้ยเขี่ยตรงนี้ครับ พ่อโจนก็ปลีกตัวมาอยู่ตรงนี้ ส่วนแม่กุมภาแล้วก็น้องเมย์ก็ยังอยู่ที่เดิมครับ ยังติดใจตรงนี้อยู่ครับ น่าจะมีอะไรดีครับ <laughs> ฝนเริ่มลงเม็ดเยอะแล้วครับ เดี๋ยวก็คงต้องต้อนเข้าเล้าดีกว่าครับ เดี๋ยวจะไม่สบายครับ เข้าเล้าเลย เข้าเล้าเลย ครับ ความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียง ลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆ ตัวเราครับ ตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆ สิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับ ก็รู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไป อะไรๆ ก็ดูดีไปหมด สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆ ท่านครับ สวัสดีครับ